สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง Unbox ตัว Realme Motion Light Sensor นะครับ ก็เป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวในไทยแล้วผมซื้อที่ ออนไลน์นะครับ online store ก็ซื้อตอนที่ได้ส่วนลด 100 บาทที่จากปกติ 2 จาก 399 ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมซื้อตอนที่ได้ส่วนลดเหลือ 299 อันนี้ แกะอาจจะดูอนาถามากเพราะใช้กรรไกรที่ห้องไม่มีคัตเตอร์นะฮะ ก็ กล่องเขาก็ห่อมาดีนะ ดีมาก แต่จริงๆแล้วอ่ะของข้างในอ่ะ อันแค่นี้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ก็ข้างในน่าจะไม่มีอะไรมาก เขาก็จะแค่บอกว่าดวงไฟตรวจจับการเคลื่อนไหวของ Realme ใช่ไหมด้านหลังก็จะเขียนประมาณนี้ ก็ บอกว่าค่าอุณหภูมิสีอยู่ที่ 2,800K นะครับ แล้วก็ มี แรงดันไฟอยู่ที่ 4.5 วัตต์นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะใช้ เป็นน่าจะเป็นถ่านนะ เพราะว่าผมดูรีวิวคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าข้างในมีอะไร กล่องหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ของ Realme ก็เพิ่งเปิดตัวเป็น IoT ไปก็จะมีทั้ง ไม่เชิง IoT สิ เป็น Electronic Device ก็จะมี Motion Light Sensor แล้วก็มีแปรงสีฟันที่เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้า2ตัว แล้วก็เปิดตัวนาฬิกามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ มีถ่านออกมาจากก้นเลย ถ้าเราเปิด เป็นถ่านแบบนี้ครับ ถ่าน 3A มั้ง นี่ โอเค แล้วก็ด้านในเป็นประมาณนี้ปึ๊บ นี่ อันนี้คู่มือก็จะบอกว่า Realme Motion Activate Light Night Light นะครับ ใน Light นี่ตัวนี้เก็บกลับด้าน โอเค เขาก็จะบอกวิธีการใช้งานว่าเป็น magnetic base นะครับ ด้านหลัง ตรงนี้ magnetic base แล้วก็ตัวแสงเขาจะดูเป็นสีเหมือนโดนัท ลักษณะเหมือนโดนัทเลย เห็นไหมครับ จะเหมือนคล้ายๆโดนัท อันเล็กๆ ก็แกะอย่างนี้ได้ นี่เป็นแม่เหล็ก magnetic ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เป็นกาวสองหน้า อันนี้กาวสองหน้าก็ติดตาม ตรงบริเวณพื้นที่แบบลงจากเตียง หรือว่าตามที่แบบถ้าบ้านไหนมี ผู้สูงวัยเนาะ ก็ติดตรงเขาลงมาจากเตียงเดินเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะสะดวกขึ้นนะครับ ก็เราติดส่วนนี้ไว้ที่กำแพงอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็อันนี้เป็นส่วนที่ไว้เปลี่ยนถ่านได้ เป็นตัวไฟก็เอามาติดอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เขาก็จะบอกว่าเป็นคลิปล็อกแบบนี้เห็นไหมครับ ง่ายมาก เห็นไหมผมเอามือหมุนเลยปึ๊บ นี่ นี่อู้ bubble นี่ครับ ก็ใส่ถ่านไปเลย ใส่ถ่านแบบนี้ นี่ครับปึ๊บ แบบนี้แบบนี้ ก็ใส่ให้ครบ3ก้อน แต่มันไม่ได้ลิงก์กับแอปพลิเคชันอะไรนะ เป็นแค่ motion sensor เฉยๆเลย นี่ครับปึ๊บ ลักษณะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ก็ถามว่าผมว่าแสงมันก็พอจะช่วยให้มองเห็นได้ลางๆในตอนกลางคืนนะ เพราะว่าแสงมันก็มีความสว่าง ค่าความสว่างมันก็สูงอยู่ แล้วก็ตัวสีมันก็อยู่ที่อุณหภูมิสีอยู่ที่ 2,800 นี่ motion เอาหายไปแล้ว เงียบ ปึ๊บ หรือว่าเราต้องวางเหรอ ปึ๊บ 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 อ้าวเงียบไปเลย หรือว่าเราต้องผ่านจริงๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวไม่ได้ โอเคครับ รีวิววันนี้เดี๋ยวติดตั้งแล้วเดี๋ยวผมถ่าย มาเพิ่มให้ดูครับ ก็วิธีติดตั้งเนาะผมก็จะแกะตัวสติกเกอร์นี้ ด้านหลังของตัว magnetic เนาะ แล้วก็วัดระยะแสงก่อนว่าประมาณไหน ผมก็อยากให้มันประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ดัน เดี๋ยวผมจะลองปิดประตู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ นี่ ก็คือจะติดเวลามีความเคลื่อนไหวใกล้ๆเนาะอย่างผมเปิดประตูของตู้เสื้อผ้าก็จะติดขึ้นมาครับ